กี่แล้ว แต่กี่ขาดว่ะ
แรงเต็ม
บ้านเรา
บีไป ขวาล่างโน่ดีกว่า แล้ว
กูยังเยอะไอสัตว์เต็มหน้าบ้านเลยถ้ากูพ่นกิโยให้หายหมดได้ไหม
กี่หน่อยดิ
User disconnected from your channel.
กี่มึงดีเลยอ่ะ
ไอ้พงมึงไปดูสายล่างโน่ดิ
ซ้าย
เอาแป๊บนึง ใช่เหรอกี่เลยเหรอ
ดีเลย
150นะ
นี่ผมมาใช้บากิได้อะ
ไป OR มันน้อยจังวะ
OR เดี๋ยวเริ่มถอนแล้วนะพันถอนเยอะแล้วเราต้องรีบเริ่มถอนกลับมาแล้ว
ต้องกลับละ เติมของแป๊บ
เฮ้ย ตาแดงเข้าหน้าบ้านนะ ใช่ป่ะมันเห็นเข้าไปฝูงอ่ะ
ใช่ใช่ระเบิด
คุณ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยติดล็อกขาว่ะ
หมดแล้วตาแดงหมดแล้วให้หมดตรงนี้ก็หมดแล้ว
เออ
เห็น
ผ่านไปแล้วไปกับ EX ไปกับ EX ET ไปกับ EX
รอเยอะ
ตาสิทธิ์นะ
ND หลุดไประวังนะ
ทางขวานะ
หน้าบ้าน
ทางขวาเราย่อ MD กับ
เฮ้ยเกือบออกวัดนะ โอ้แล้วหลอนด้วยยาหลอนหมด
ไม่เดี๋ยวกูไปต่อยหินให้
พวกมึงรอก่อนรออยู่
เฮ้ย
รอบ้านมาก่อน
มาหินขวาเก็บไอ้นี่หน่อย มันมีชูล่าตาแดงมารอจะต่อยไปซ่อมหินไม่ได้
ได้
ซ่อมหินไม่ได้เทียมไม่ช่วย
เข้าใจละเดี๋ยวรีบไป
เราตัดสิทธิ์นะ
เออ
คนหยุด skill นะผู้รุนพ้นเลย
เดี๋ยวกูไม่ตายจะต่อยเลย
คนหยุด skill รูนพ่นหน่อยดิโอ้โหบ้านเรารูนไปไหนหมดวะไม่พ่นเลย
รูนหายไปหมดเลยอ่ะดีไปอ่ะ
สั่งไปไหนกันวะไม่ได้สั่งไปไหนนี่
เฮ้ยทำไมมึงไม่มาการบ้านก่อนวะ
เอบีให้บากิหน่อย
User in your channel timed out.
เฮ้ยอยู่กิวเดียวกันฟังกันหน่อยดิ
เฮ้ยชูล่าเรามาโดนต่อยฟรีไปหนึ่งคนแล้วนะ
เฮียไม่
มันอยู่เทียมันอยู่ขวาล่าง
คนสำคัญนะเว้ยฟังกันหน่อย
เดี๋ยวดีมขวาบนเจอตรงไหน
หินซ้าย
เดโวไอ้เก๊กลับเซฟมาเข้าวับขวา
กี่หน่อยวันดี
กลางแตกหมดแล้ว
ไม่มีเกียร์ขอซ้ายเกียร์หน่อย
กลางกลาง
แล้ว
ซ้ายกลางโล่แตกหมดแล้วเข้ากลาง
กลางกลางกลางเร็วเร็วเร็วแล้ว
เดโวอยู่เฮ้ย
ลบแล้วแล้วลบแล้วแล้วลบ
โอ้ยสัตว์โดนระเบิด
หัว
ใช่ใช่ย้ำไปย้ำไปมันมีกิวเดียว
ระเบิดแล้วไประเบิดดิระเบิดรอ
พันพันพันไปไหน
ตาย
กล้วยกล้วยกับนิกดูหลัง
เหี้ยบันรัวไม่รอด
ดูให้อยู่ดูให้อยู่โอเคโอเค
ช่วยโคเมดหน่อยได้ไหม
ตาย
ไม่ได้
กี่มาหน่อยดิตรงหน้า
คิวเราอ่ะเรียกกลับไปตีหนึ่งเหอะไปการ51
ไหวแล้ว
การ51นี่มันไม่51แตก
ทำไม
เรากันการหนึ่งตอนนี้หินกลางยังไม่แตกการหนึ่งก็ยังทันตอนเนี้ย
กาแตกบอกกาหนึ่งแตกบอก
อยู่บ้านอยู่เดี๋ยวบอก
เอาสรุปนะบ้าน CF ไม่แตกอะ51 54ยังไม่51ยังไม่แตกเลย
ไม่แตกไม่ทันว่ะ
เออ
โอเคหินซ้ายแตกหินซ้ายแตกแล้วกด51เลย
บอกแล้วตอนท้าย
51อะไรหินซ้ายยังไม่แตกเลย
ซ้ายไม่แตกเมื่อกูจับอยู่นะ
เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
หินซ้ายไม่แตกก็ไปช่วยหินซ้ายก่อนดิเร็วดิ
กด11
ทั้งหมดแล้ว
แตกไหม
เอาหนึ่งมา
กูบอกแล้วโดนเทไปเยอะ